สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวศูนย์หัตถกรรมร่มบ่อสร้างเนาะ เดินเข้ามาข้างในอ่านประวัติสักนิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงอืม นี่นะครับเป็นที่การทำหัวตุ้มแบบโบราณเนาะอืม ซูมดูป่ะ หัวตุ้มแบบโบราณนะครับ อันนี้เป็นไม้กระท้อน ไม้กระท้อนบูดเนาะไม่รู้อะไรไม่รู้อืม และนี่ที่เขาสาว สาวเอานี้นะกระดาษนะครับ นี่เนี่ยแล้วก็มาตากแบบนี้นะครับ เนาะ คุณป้าคุณป้าหายไปหมดละ อืม อืม ตักพอใกล้ๆ อ่ะนั้น นี่กกไปอย่างข้าม
นี่ค่ะซี่ข้างในมันจ้ะ
อ๋อผ่าซี่ข้างใน อืม อ๋อซี่ข้างในจ้องนะไหมฮะ
จ้ะ นั่นแหละซี่ตัวนั้น
อ๋อซี่ตัวนี้
ตัวในนั่นน่ะ
อ๋อตัวในอ๋อตัวในเนาะ อืม ตัวนี้ก็ประกอบเนาะ นี่ก็ทากาวละทากาว หอมกาวก่อน <laughs> หอมกาวก่อน <laughs> กาวนี่แบบสาบก้าเนาะ อ๋อกาวแบบสาบ กาวไม่เหม็นเนาะอืม อืม เอา เนาะ อันนี้ก็เพ้น ไอโฟน นะครับ